โอ้ยมีแต่ไม่ธรรมดาหมดเลย ชื่อปากก็ยังไม่รู้เลย คืออาจจะนึกไม่ออกเลย จริง เอ้ย มาแล้วฮอกไกโด
พี่มาแล้ว
มาปานิชินของฮอกไกโด อันนี้บุรีครับที่หมักไว้อะ อันนี้ปลาฮักกักุนะฮักกักุเป็นยังไงน่าอย่างนี้ ได้มาส ครึ่งอร่อย ตอนนี้ร้านที่นี่ดีมากเลยนะชื่อฮานามารุ ช่างของของไดมารุนั่นแหละที่ซัปโปโรสเตชัน ขึ้นมา ผมแนะนำเลยอร่อยดิ